นี่นะครับลำพิเจฟ ตรงรีโมทนี้ มันจะมีโมเดลอยู่นะครับ ผมก็จะเขียนชื่อไว้ให้หมดแล้ว ก็จะมีโมเดล1คินนิวุฟอันนี้อันเก่าพี่ลำไหนผมไม่รู้ อันที่2จะเป็นจอห์นนี่ FPV จอห์นนี่เฟรมที่ผมยังประกอบไม่เสร็จ อันที่3จะเป็นเฟรม HGL 5 นิ้วก็คือตัวนี้ อันที่4วูฟ3นิ้วก็คือลำสีเหลืองที่ผมเพิ่งประกอบไปให้ ส่วนอันที่5เบต้า95ลำนี้ลำของพี่แจ็คนะครับ เวลาพี่จะเล่นลำไหน พี่ก็สมมติว่าพี่จะเล่นลำวูฟ5นิ้วลำวูฟ3นิ้วนะ พี่กดตรงนี้เลย แล้วก็คำแรกเลย search model ปุ๊บ มันก็จะมาเป็นลำวูฟ3นิ้ว ถ้าพี่จะเล่นลำ5นิ้วลำนี้ พี่ก็แค่หมุนมาเลือกที่ HGL 5 search model ก็จะเป็นลำนี้นะ แล้วก็อันนี้ ผมจะให้มาดูตัว step สวิตช์รีโมท จะให้ดู step สวิตช์รีโมทนะ ตัวนี้ ออกหนึ่งก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ออกหนึ่งก็คือ arm ลำนะ arm ลำสวิตช์นี้สวิตช์แรก ออกที่2จะเป็นโหมด อยู่สวิตช์นี้นะ สวิตช์นี้เป็นโหมด อันนี้ก็คือ Engine อันนี้ก็คือ Horizon อันนี้ก็คือ Air Mode Air Mode เนี่ยคือ Manual Horizon เนี่ยก็คือมันจะตีลังกาให้อัตโนมัติ ส่วน Angel จะเป็นโหมดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะข้างๆสวิตช์ arm ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เวลาเราลำเราคว่ำตีลังกาจะพลิกลำนะ พี่ก็สับลงมาสุดท้าย แล้วก็ arm สังเกตนะ มอเตอร์จะหมุนแค่สองข้าง เห็นไหม ก็คือมันจะพลิกลำให้เรา พอเราจะไม่ใช้เราก็ดันขึ้นบน ปิด arm แล้วก็เปิด arm ใหม่ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ beeper สวิตช์ร้องเตือนลำนะ อันนี้ก็คือลำนี้มันไม่มี แต่ว่าในลำพวกจอนนี่5นิ้วเลยจะมี ก็คือสวิตช์ทุกตัวผมตั้งเหมือนกันหมดเลยทุกลำ โอเคนะครับ